สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมเอจาก Channel The Moof วิดีโอนี้เรามาคุยกันต่อกับโลกิซีซั่นสอง episode ที่ สอง ซึ่งก่อนจะเข้าเนื้อหาก็แจ้งเตือน spoil เหมือนเช่นเคยครับ คุณผู้ชมที่ยังไม่ได้ดูโลกิและยังดูภาพยนตร์กับซีรีส์ของ Marvel ยังไม่เป็นปัจจุบัน ก็กดข้ามวิดีโอนี้ไปก่อนนะครับ ประเด็นแรกสถานการณ์ที่ก้าวกระโดดจากตอนจบ episode ที่แล้ว ต้องบอกว่าสำหรับผมผมรู้สึกว่ามันข้ามเนื้อเรื่องไวไปนิดนึง จนผมต้องใช้เวลาในการตั้งหลักเหมือนกัน เราจะไม่เห็นถึงการเตรียมทีมและการวางแผนของกลุ่มตัวเอก จู่ๆก็ข้ามไปยังพื้นที่ปฏิบัติภารกิจเลยครับ แล้วเราจะค่อยๆรับรู้รับทราบจากบทสนทนาของโลกิกับโมเบียสเองครับว่าพวกเขาไปทำอะไรที่นั่น แต่กลับกันถ้าคุณผู้ชมดูแบบต่อเนื่องจาก episode ที่หนึ่งจบแล้วตามด้วยตอนที่สองเลยก็คิดว่าน่าจะเข้าถึงเนื้อเรื่องได้ไวกว่า ฉะนั้นสำหรับใครที่ดูแบบสัปดาห์ละตอนก็อาจจะเจอปัญหาแบบผมได้นั่นเอง ลอนดอนปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ในเส้นเวลาศักดิ์สิทธิ์คือที่ที่สองตัวเอกสะกดรอยตามซิลวี่ เนื่องจากสัญญาณ TemPad ของ Hunter เอ็กซ์ ไฟว์ ขาดหายไปที่นี่ณช่วงเวลานี้ ระหว่างที่เดินไปด้วยกันเราจะเห็นป้ายภาพยนตร์ที่แสดงโดยคิงโกจาก Eternal
That is my great-great-grandfather. That is my great-grandfather. Grandfather, father, and me.
และโฟนเรนเจอร์ตัวละครจาก Marvel Comics ที่ปรากฏตัวครั้งแรกในหนังสือการ์ตูน Marvel Age Annual เล่มที่หนึ่ง วางจำหน่ายเมื่อเดือนกรกฎาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ครับ โฟนเรนเจอร์เป็นเรื่องราวของ เอ จี Bell เจ้าหน้าที่ซ่อมโทรศัพท์ เขาได้รับงานให้ไปซ่อมโทรศัพท์เครื่องหนึ่งพร้อมกับพบว่า อันที่จริงแล้วโทรศัพท์อันนั้นเป็นเหมือนคุกที่เอาไว้คุมขังเอเลี่ยนที่รู้จักกันในชื่อเซลทัส ทว่าโทรศัพท์หรือว่าคุกที่เสียหายก็เป็นสาเหตุให้เซลทัสหนีไปตั้งแต่ก่อนหน้านั้น เอ จี Bell ก็เลยพบว่าโทรศัพท์อันนี้มีเทคโนโลยีเอเลี่ยนที่ล้ำหน้า เขาก็เลยเอามาพัฒนาต่อจนมาได้กลายมาเป็นเครื่องมือที่ทำให้เขาเป็นซุปเปอร์ฮีโร่ต่อกรกับเหล่าร้าย โฟนเรนเจอร์แม้จะไม่ใช่ตัวละครหลักใน comic นะครับ แต่เราก็ได้เห็นเขาปรากฏตัวในอีเวนต์สำคัญอย่าง Civil War ด้วย เกร็ดความรู้เพิ่มเติมก็คือในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เป็นปีที่ Star Wars ภาคที่สี่ A New Hope เข้าฉายเป็นครั้งแรก และปีนี้ยังเป็นปีที่ Atari วางจำหน่ายเครื่องเกมในชื่อ Atari สองพันหกร้อย ออกสู่ตลาดอีกด้วย เกี่ยวกับ Brad Wolf ที่ เอ็กซ์ ไฟว์ เข้าไปสวมรอยก็เป็นไปได้นะครับว่าเขาก็คือ variant ของ Brad Wolf ที่อยู่ใน Sacred Timeline กระทั่ง เอ็กซ์ ไฟว์ ทำอะไรผิดพลาดไปสักอย่างจนเกิด Nexus Event มันจึงทำให้เขาถูก ที วี เอ จับตัวมาแล้วก็กลายเป็นเจ้าหน้าที่ Hunter ของ ที วี เอ ไปในที่สุด สิ่งที่ชวนให้คิดต่อก็คือเมื่อ เอ็กซ์ ไฟว์ กลับมาที่เส้นเวลาศักดิ์สิทธิ์ในภารกิจตามหาซิลวี่เขาได้ลงมือทำอะไรกับ Brad Wolf ตัวจริงที่อยู่ในเส้นเวลานี้หรือไม่ จะโดน เอ็กซ์ ไฟว์ prune ไปแล้วหรือเปล่า ผมคิดว่าทีมสร้างอาจจะเตรียมคำตอบเอาไว้ให้ใน episode ต่อไปก็เป็นไปได้ครับนอกจากนั้นการที่ เอ็กซ์ ไฟว์ ยังคงสถานะ Brad Wolf เอาไว้ได้เรื่อยมาก็คงเป็นเพราะว่า ที วี เอ ณ ตอนนี้ได้ยกเลิกปฏิบัติการลบสาขาเวลาไปแล้ว ในขณะเดียวกันนะครับ การที่เขามี TemPad ก็เป็นตัวช่วยที่ทำให้เขาสามารถเฝ้าระวังการกระทำของตัวเองได้ว่าจะเป็นผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงจนเกิดแขนงใหม่ของเส้นเวลาหรือเปล่า เพิ่มเติมเกี่ยวกับ Brad Wolf ใน comic เขาปรากฏตัวครั้งแรกในหนังสือการ์ตูนทอเล่มที่ สามร้ สิบเก้า วางจำหน่ายเมื่อกุมภาพันธ์ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ครับ แบรดวูฟมีอาชีพเป็นนักแสดงที่รับบทบาทเป็นตัวละครแซเนียก ร่างเงาของแซเนียกนั้นจริงๆแล้วมีที่มามาจากดอมมามู ราชาแห่ง Dark Dimension ดอมมามูตั้งใจส่งตัวตนที่เป็นสมุนของเขามายังโลกเพื่อครอบงำเหยื่อคนหนึ่งเพื่อที่จะให้เหยื่อคนนี้ทำงานให้กับเขา ตัวตนดังกล่าวเขาครอบงำทอมมาเวิร์นหนุ่มหลังค่อมที่เกลียดชังโลกใบนี้เป็นทุนเดิม พอได้รับพลังแห่งความมืดหมอนี่ก็เริ่มต้นสังหารผู้หญิงไปกว่า ห้า คน และเป็นที่รู้จักกันในนามแจ็คเดอะริปเปอร์กระทั่งเมื่อทอมมาเวิร์เสียชีวิต สมุนแห่งความมืดตนนี้ก็หาร่างใหม่ และคนคนนั้นก็คือแบรดวูฟแบรดวูฟรับบทเป็นแซนีแอกตัวร้ายจากหนังแอคชั่นเรื่องหนึ่งซึ่งสถานที่ถ่ายทำเคยใช้เป็นที่สำหรับทดลอง Manhattan Project ในยุคแรกเริ่มครับ เศษซากระเบิดที่ตกค้างถูกจุดโดยประกายไฟ แรงระเบิดทำให้แบรดวูฟได้รับผลกระทบจากกัมมันตภาพรังสี เขาได้รับพลังเหนือมนุษย์กลับมา และพอผนวกเข้ากับสมุนของดอมามูที่เข้ามาครอบงำ มันจึงทำให้แบรดวูฟผันตัวเองไปเป็นฆาตกรต่อเนื่อง จนกลายเป็นศัตรูของทอเมื่อเขาลักพาตัวเพื่อนของเทพเจ้าสายฟ้า เอาละกลับมาที่เรื่องราวของโลกิกันต่อนะครับ ประเด็นเรื่องการแก้ไขเวลาที่คุณผู้ชมบางส่วนคอมเมนต์ถามมาว่า มันมีการเปลี่ยนกฎไปจากที่บรูซแบนเนอร์เคยพูดไว้หรือไม่
Time doesn't work that way. Changing the past doesn't change the future. If you travel to the past, that past becomes your future, and your former present becomes the past.
ถ้าเอาตามที่ผมเข้าใจก็คือใน multiverse ยังคงใช้กฎเดิมนะครับที่ว่าด้วยการกระทำที่เปลี่ยนแปลงไป จะไม่มีผลต่ออนาคตของเส้นเวลานั้นๆ แต่ว่าจะเป็นการแตกแขนงไปเลยทว่ากลับกันนะครับสิ่งที่โลกิซีซั่นสอง episode ที่ หนึ่ง พยายามจะอธิบายก็คือไทม์ไลน์ที่ ที วี เอ สถิตอยู่จะไม่ใช้กฎเดียวกับ multiverse อดีตปัจจุบันและอนาคตของ ที วี เอ จะไม่มีการแตกแขนง นั่นทำให้การแก้ไขอะไรก็ตามที่อยู่ในไทม์ไลน์ของ ที วี เอ มันจะส่งผลต่อเนื่องกันหมดครับ แก้อดีตก็จะมีผลต่อปัจจุบัน แก้ปัจจุบันก็จะมีผลต่ออนาคต ซึ่งกฎนี้จะมีขยายความเพิ่มเติมอีกหรือไม่ ผมคิดว่าต้องรอดูกันต่อในตอนถัดๆไปครับ ว่าด้วยวันโลกล่มสลายที่โลกิพูดถึงก็อ้างอิงไปยังซีซั่นแรกที่ซิวี่เลือกใช้เส้นเวลากับสถานที่ที่จะเกิดภัยพิบัติในการหลบซ่อนตัวจาก ที วี เอ กฎข้อหนึ่งที่ถูกย้ำเรื่อยมาตั้งแต่ Doctor Strange in the Multiverse of Madness ที่บอกว่า ถ้าใครก็ตามที่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับไทม์ไลน์นั้นๆ ข้ามไปยังอีกเส้นเวลาหนึ่งนานเกินไป มันจะทำให้เกิดการชนกันของไทม์ไลน์นะครับ หรือที่เราเรียกมันว่าปรากฏการณ์ Incursion
สตีเฟน การมาของคุณป่วนภาวะเป็นจริงจนทำให้มันไม่เสถียร ยิ่งคุณทิ้งรอยไว้เท่าไหร่ ยิ่งเสี่ยงต่อการเกิด incursion
ทั้งนี้ Incursion นั้นดูเหมือนจะหลบเลี่ยงได้ด้วยกฎแห่งภัยพิบัติ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่สถานที่หนึ่งเกิดการล่มสลาย ไม่ว่าจะเป็นภูเขาไฟระเบิด น้ำท่วมถล่มเมือง หรือว่าดวงจันทร์แตกพังถล่มลงมา การที่คนนอกไทม์ไลน์เข้าไปอยู่ในนั้น แขนงเวลาก็จะไม่เกิด และที่สำคัญก็คือ ที วี เอ จะตรวจไม่เจอด้วย วิธีการนี้จึงเป็นวิธีที่ซิวี่ใช้เอาตัวรอดมาตั้งแต่ที่เธอยังเป็นเด็ก ทีนี้ถ้าเราเอากฎเรื่องการเกิด Incursion มาทำความเข้าใจ Dox และ เอ็กซ์ ไฟว์ เอ็กซ์ ไฟว์ ใช้วิธีลบ Brad Wolf คนเดิมออกไปแล้วเข้ามาสวมรอยแบบไร้รอยต่อ ส่วนนายพลด็อกส์กับคณะทีมงานของเธอไปซ่อนตัวในที่ที่จะเกิดภัยพิบัติ มันก็เลยเป็นเหตุผลที่พอจะช่วยให้คำตอบกับเราได้นะครับว่าทำไมโมเบียสกับโลกิจึงหาพวกเขาไม่เจอในตอนแรก หรือกลับกันในกรณีของ เอ็กซ์ ไฟว์ ที่เขาไม่ได้ใช้วิธีการสวมรอย แต่ถ้าเกิดที่ที่เขาไปแฝงตัวกำลังจะเกิดภัยพิบัติบางอย่าง มันก็จะสามารถใช้อธิบายเหตุผลที่กลุ่มตัวเอกหาเขาไม่เจอได้ด้วยเช่นกันครับ การไล่ล่า เอ็กซ์ ไฟว์ ทำให้เราได้เห็นพลังและบริบทของความเป็นเทพเจ้าจากโลกิอีกครั้งนะครับทว่าความรู้สึกที่มีต่อเขาเปลี่ยนไปจากเดิม เพราะเฮียมีความเท่ smart และทำให้เรารับรู้ได้เลยว่าพี่แกเอาอยู่แน่นอน พลังของโลกิที่ปรากฏก็จะมีการใช้คลื่นพลังโจมตีโดยตรง พลังในการสร้างภาพลวงตา พลัง telekinesis ที่เคยใช้ให้เห็นมาแล้วในโลกิซีซั่นแรก และ Shadow Play ที่เป็น skill เงาที่ใช้จับกลุ่มตัวเป้าหมาย ยังไงก็ตามนะครับ skill Enchant ยังใช้ไม่ได้นะ แม้ว่าซิลวี่จะสอนไปแล้วในตอนที่พยายามเข้าควบคุมอะไรออด เราจะได้เห็นปมของโมเบียสในตอนที่สองตัวเอกได้ตัว เอ็กซ์ ไฟว์ กลับมาแล้วนะครับ การยั่วยุและพูดแทงใจดำก็ทำให้โมเบียสที่เหมือนจะสบายๆกับเรื่องนี้กลับมีอาการฉุนเฉียวฟิวส์ขาดขึ้นมา ผิดกับโลกิที่ทำให้เราต้องลุ้นมากกว่าว่าเฮียจะทนไหวไหม แต่ก็เป็นโลกินะครับ เทพแห่งความเจ้าเล่ห์ที่เจรจาตามเกมได้เป็นอย่างดี การแสดงบทบาทของพระเอกยังทำให้โมเบียสกับ บี สิบห้า เกือบหลงเชื่อไปแล้วด้วยซ้ำว่าโลกิกำลังของขึ้นจริงๆหรือเปล่า ความนิ่งของโลกิจึงเป็นภาพสะท้อนกลับไปยังโมเบียสนะครับ โดยเฉพาะในตอนที่ทั้งสองคุยกันเรื่องโอกาสในการกลับไปค้นหาตัวตนของโมเบียสที่อยู่ใน Sacred Timeline ความกังวลว่าจะเจอชีวิตที่ดีกว่าจึงเป็นสิ่งที่เข้าใจได้นะครับว่าทำไมโมเบียสจึงหลีกเลี่ยงที่จะค้นหาเรื่องนี้มาโดยตลอด เพราะถ้าเราลองทบทวนดีๆ การค้นหาคำตอบเกี่ยวกับตัวตนอีกคนที่ยังใช้ชีวิตในเส้นเวลาหลัก คำตอบจะมีแค่เสมอตัว ไม่ก็จิตตกไปเลย เพราะถ้าไปเจอชีวิตจริงที่แย่กว่า เราก็จะโอเคกับการเป็นเจ้าหน้าที่วิเคราะห์ให้กับ ที วี เอ แต่ถ้าชีวิตจริงกลับดีกว่าล่ะ มันจะนำไปสู่การคิดไม่ตกได้เหมือนกันนะครับ และอาจจะนำพาความเปลี่ยนแปลงมาสู่คนคนนั้นได้เลย เช่นโมเบียสอาจจะกลายเป็นตัวร้ายของซีซั่นนี้ในตอนจบก็ได้ การเจรจากับ เอ็กซ์ ไฟว์ ก็เพื่อให้ได้คำตอบเกี่ยวกับการดัดแปลง TemPad ของเขา ว่าฟังก์ชันที่เปลี่ยนไปของอุปกรณ์ชิ้นนี้คืออะไร และเพื่อหาเบาะแสของซิลวี่ครับ กระทั่งเขาก็ยื้อเวลาจนถึงที่สุดจนต้องยอมบอก เอ็กซ์ ไฟว์ นำพาสองตัวเอกไปยังแขนงเวลาที่ซิลวี่เลือกใช้ชีวิตแบบคนธรรมดาทั่วไป ซึ่งประเด็นที่น่าสนใจก็คือ แม้ว่าเขาจะตามเจอซิลวี่แต่ว่า เอ็กซ์ ไฟว์ ก็ไม่ได้จับเธอครับ เขาบอกว่าเขาละทิ้งหน้าที่และไปใช้ชีวิตสำราญในฐานะดาราดังอย่างแบรดวูฟคำถามก็คือเขาละทิ้งหน้าที่จริงๆ หรือว่าทั้งหมดที่เขาทำยังอยู่ในแผนการของเขาและนายพลด็อกส์ เพราะเท่าที่สังเกตจาก episode แรก มันดูเหมือนว่า เอ็กซ์ ไฟว์ จะเชื่อฟังนายพลมากๆ จึงเป็นเรื่องยากเหมือนกันที่เขาจะละทิ้งหน้าที่ตัวเองนะครับ ทว่าทั้งหมดที่เขาทำอาจจะเพื่อดึงความสนใจของโลกิและโมเบียสให้เสียเวลากับการไล่ตามเขาและซิวี่เปิดโอกาสให้นายพลกับพรรคพวกมีเวลาเตรียมการเรื่องทำลายสาขาเวลา แบบที่เกิดขึ้นในตอนจบ episode นั่นเอง สุดยอดกระเป๋าสตางค์ GIAN FERRENTE ครบเครื่องทั้งการออกแบบที่สวยเท่เฉียบคมใช้ได้ทุกสถานการณ์ ผลิตจากหนังวัวแท้นำเข้าจากอิตาลี โดดเด่นเรื่องเทคโนโลยี อาร์ เอฟ ไอ ดี ที่ช่วยป้องกันข้อมูลความปลอดภัยของบัตรสำคัญที่คุณเก็บไว้ในกระเป๋า และการออกแบบที่เน้นความบางเพียง ศูนย์จุดห้า เซนติเมตร เก็บสบายทั้งกระเป๋ากางเกงหรือว่ากระเป๋าเสื้อ GIAN FERRENTE มีคอลเลกชันให้เลือกมากมาย แต่ละรุ่นก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว เช่นเบอร์โต โรมานี และที่ผมชอบเป็นพิเศษเลยก็คือวิสโก อีกทั้งทางแบรนด์มีบริการสลักชื่อลงบนกระเป๋าให้ด้วย สั่งซื้อได้แล้วที่เว็บไซต์และ Shopee ของ GIAN FERRENTE แน่นอนว่าใช้โค้ด The Moof รับส่วนลดพิเศษ หนึ่งร้อย บาทไปเลยครับ ในฝั่งของออโรโบรอสก็ยังคงทุ่มเทกับการซ่อมแซมเครื่องทอเวลาที่ได้รับความเสียหายครับ เขายังเป็นเหมือนด่านหน้าที่คอยปกป้อง ที วี เอ และการล่มสลายของเวลาที่เรียกว่า Temporal Meltdown ออโรโบรอสสร้างเครื่องซ่อมแซมสำเร็จแล้ว แต่ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือ ประตูนิรภัยมันล็อกขึ้นมานะครับทำให้เขาออกไปด้านนอกแบบที่โมเบียสออกไปช่วยโลกิไม่ได้ ซึ่งการเปิดประตูจะต้องเป็นคนออกแบบเท่านั้นที่จะเปิดได้ด้วย Temporal Aura ของเขา แน่นอนว่าคนคนนั้นก็คือ He Who Remains ที่ตายไปแล้ว และอีกคนก็คือ Miss Minutes ที่จะช่วยเปิดได้ก็ไม่อยู่ การตามหาคนทั้งสองจากเส้นเวลาที่เหลืออยู่จึงน่าจะเป็นภารกิจต่อไปใน episode ที่ สาม ครับ เพิ่มเติมก็คือต้องขอบคุณคุณผู้ชมที่คอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับ ผมก็ว่าทำไมพากย์ไทยเสียงคุ้นมาก เพราะจริงๆแล้วคนที่พากย์เสียง โอ บี ก็คือป้ารุธพี่รุธและก็คุณรุธนั่นเองครับปอลออยากให้มีภาคต่อมากๆนะครับสำหรับเนื้อคู่อยากรู้ว่าใคร
แถมตอนนี้ไม่มีมิสมินิตมาช่วยปลดล็อกด้วย เราติดแงก นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดในบ้าน ที่บันทึกเหตุการณ์จากโต๊ะอาหารเมื่อเช้า
เรนสเลเยอร์ลบข้อมูลใน TemPad ของตัวเองออกไปหมดเพื่อกลบร่องรอยไม่ให้ใครตามเจอ ทว่าเคซี่ที่ได้รับการเลื่อนขั้นให้เป็นนักวิเคราะห์ก็ค้นเจอว่าก่อนที่ราวาน่าจะจากไป เธอได้รับการช่วยเหลือจากมิสมินิตผนวกกับเหตุการณ์ในซีซั่นที่แล้วแสดงให้เห็นว่ามิสมินิตเป็นคนเอาไฟล์ข้อมูลบางอย่างจาก He Who Remains มาให้กับราวาน่า การหายไปของทั้งคู่จึงต้องมีส่วนเชื่อมโยงกันอย่างแน่นอน
อ๋อรู้ แต่เขาว่าอันนี้จะเป็นประโยชน์กว่า ใคร อ่านให้สนุกนะ
เคซี่ยังแสดงให้เห็นว่าเขาทำหน้าที่นักวิเคราะห์ได้ดีมากๆนะครับ เขาสามารถบอกได้ว่า TemPad ที่ดัดแปลงโดย เอ็กซ์ ไฟว์ ไม่ได้เกี่ยวกับการบล็อกระบบการติดตามตัว เขาจำ ที วี เอ Guidebook ได้ทุกหน้า และนั่นทำให้เคซี่เป็น เอฟ ซี ของ Ouroboros อีกด้วย ส่วนแง่มุมเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Miss Minutes ก็คือ ยิ่งมีการพูดถึงตัวละครนี้ก็ยิ่งทำให้เรารู้สึกได้นะครับว่าเธอไม่ใช่ เอ ไอ มุ้งมิ้งแน่นอน ยกตัวอย่างเรื่องที่เธอจะเป็นคนคอยดูระบบห้องควบคุมเครื่องทอเวลาจาก episode ที่แล้ว ตามที่ Ouroboros เล่าให้ฟังนะครับ ประเด็นเกี่ยวกับการตามหาเป้าหมายของเจ้าหน้าที่ ที วี เอ เดิมทีก็จะมี Miss Minutes คอยช่วย แต่พอเธอไม่อยู่นักวิเคราะห์ก็ต้องแกะรอยเองด้วยระบบ manual หรือว่าจะเป็นความสัมพันธ์ของเธอกับ He Who Remains และราวาน่า ซิวี่ใช้ชีวิตเรียบง่ายในสาขาเวลาที่เธอเลือกนะครับ กระทั่งโลกิไปหาเธอเพื่อบอกกับเธอว่า เขาต้องเผชิญกับปัญหา time slipping ที่ทำให้เขาย้อนเวลาไปมาระหว่างอดีต ปัจจุบันและอนาคต ซึ่งถ้าวัดจากสิ่งที่เกิดขึ้น time slipping เกิดกับโลกิเฉพาะในตอนที่เขาอยู่ใน ที วี เอ โลกิเจอซิวี่ในอนาคต และเขาอยากรู้เหตุผลว่าทำไมเธอจึงไปปรากฏตัวที่นั่น อย่างไรก็ตามนะครับซิวี่ยังไม่รู้เรื่องนั้น จนกว่าเธอจะเข้ามามีเอี่ยวกับเรื่องทั้งหมด กระทั่งความจริงก็มาเฉลยเพราะอาการลุกลี้ลุกลนของ เอ็กซ์ ไฟว์ ที่รู้ว่า Dox กำลังจะลบสาขาเวลาทั้งหมด และสาขาเวลาที่พวกเขาอยู่ในตอนนี้ก็อาจจะโดนไปด้วย ภารกิจขัดขวางนายพล Dox จึงเริ่มต้นขึ้น ทว่าแม้จะทำสำเร็จแต่มันก็ล่าช้าไปมาก เนื่องจากแขนงเวลาได้ถูกทำลายไปเกือบทั้งหมด ยังไงก็ตามสิ่งที่ผมบอกได้ก็คือ การลบเส้นเวลามันเป็นการแก้ปัญหาในคราวนี้เท่านั้น เพราะยังไงยังไง ธรรมชาติของแขนงเวลามันจะมีเกิดขึ้นเป็นปกติอยู่แล้วแต่ที่ทำให้ไม่เป็นปกติก็คือ ที วี เอ ในยุคสมัยของ He Who Remains ที่คอยตามลบแขนงเวลาไม่ให้เกิดขึ้น ฉะนั้นถ้าเอาตามความเข้าใจของผมนะครับ ภารกิจของ Dox ไม่ได้ลบ multiverse ออกไปนะ เพราะท้ายสุดแขนงเวลาก็จะงอกมาใหม่อยู่ดี นั่นก็แปลว่าถ้างอกมาใหม่ ปัญหาเรื่องเครื่องทอเวลาก็ยังต้องแก้ไข และนั่นทำให้กลุ่มตัวเอกต้องตามหาวิกเตอร์ไทมลี่ตามที่เราได้เห็นไปในวิดีโอตัวอย่างนั่นเอง เอาละครับ และประเด็นสุดท้ายเกี่ยวข้องกับนายพลด็อกส์ผมเชื่อว่าบทบาทของเธอยังไม่จบง่ายๆแน่นอน เพราะถ้าเราย้อนกลับไปใน episode ที่ หนึ่ง ตอนที่เธอคุยกับ เอ็กซ์ ไฟว์ มันจะมีประโยคนึงที่เธอบอกว่าผู้พิทักษ์เวลาอาจจะเป็นของเก๊แต่สิ่งที่เขาเตือนเป็นจริง มองยังไงก็ไม่มีทางเป็นอื่นไปได้
The timekeepers are fake, but their warnings were real. Seems pretty straightforward to me.
What do you want me to do?
We need to know what happened at the end of time. Find
คำเตือนที่เธอได้รับได้นำไปสู่ภารกิจทำลายแขนงเส้นเวลาที่เกิดขึ้นในตอนที่สอง คำถามก็คือใครที่เป็นคนมาเตือนเธอ และสิ่งที่คนคนนั้นเตือนคือเรื่องอะไร คนที่เตือนอาจจะเป็นตัวละครใหม่ หรือตัวละครที่เราคาดไม่ถึง เกี่ยวกับเรื่องนี้ก็เป็นสิ่งที่เราต้องรอดูกันต่อไปนะครับ และนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดของวิดีโอนี้ ก่อนจากกันไปเหมือนจะมีคุณผู้ชมคอมเมนต์มาถามว่าผมได้ดูสี่ตอนแรกในรอบสื่อหรือเปล่า คำตอบก็คือผมไม่ได้ดูนะครับ ไม่ได้รับเชิญ แล้วก็ผมอยู่ต่างจังหวัดด้วย อะไรที่เป็นรอบสื่อก็คือตัดทิ้งไปได้เลยแล้วผมก็มองว่าดีแล้วที่ไม่ได้ดูครับ เพราะจะได้มาทำวิดีโอวิเคราะห์แบบนี้ไปพร้อมกับคุณผู้ชม เนื่องจากผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นนับจากนี้ ก็จะรู้เท่าๆกับคุณผู้ชมนั่นแหละครับ เอาล่ะขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกคนสำหรับการติดตามนะครับ ผมเอจาก Channel The Moof ลาไปก่อน เจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับ